นายแก้วสรร อติโพธิ อดีตสมาชิกวุฒิสภาเผยแพร่บทความ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรโดยระบุว่า 13 ตุลาคม 2559 ชีวิตในหลวงของเราได้จากโลกนี้ไปแล้ว พวกเราคนไทยโศกเศร้ายิ่ง และแสดงความรักอาลัยมากมายออกมาหลายลักษณะการจนมีผู้คนเป็นอันมากแปลกใจ และไต่ถามขอคำตอบจากพวกเราอย่างจริงจังว่า คุณค่าในชีวิตของพระองค์ท่านอยู่ที่ตรงไหน ต่างจากชีวิตอื่นๆที่จากไปในทุกวันนี้อย่างไร ผมเป็นชีวิตหนึ่งที่เกิดใต้ร่มพระบารมีมากว่า 65 ปี ใช้ชีวิตผ่านโลกความคิดมาพอสมควร ก็เห็นว่าน่าจะมีคำตอบให้เขาได้บ้างดังนี้ 1. ผมจะตอบเขาว่าเราไม่ได้นับถือพระองค์ท่านเพราะฐานันดร มันช่วยไม่ได้ที่พระองค์ทรงเกิดมาเป็นกษัตริย์ แต่เมื่อคนคนนี้เกิดเป็นกษัตริย์แล้ว เขาเป็นกษัตริย์ที่น่านับถือหรือไม่ ถ้าท่านผู้ตั้งคำถามได้เกิดเป็นกษัตริย์บ้าง ท่านจะเป็นได้ดีเหมือนพ่อหลวงของเราหรือเปล่า หัวใจของคำถามคำตอบมันน่าจะอยู่ตรงนี้ ตรงที่ว่าคนคนนี้ได้ให้อะไรสร้างอะไรไว้ให้แก่โลกบ้าง ไม่ใช่มีฐานะมีตำแหน่งอะไร คำตอบเช่นนี้คุณว่าถูกต้องไหม ข้อ 2 ท่านผู้สงสัยหลายคนสรุปว่าเรานับถือในหลวงเพราะท่านเก่งอย่างนั้นอย่างนี้ ทั้งศิลปะเรือใบ วิศวะชลประทาน การเกษตร การปกครอง ผมขอตอบว่าไม่จริง โลกนี้มีคนเก่งกว่าพระองค์อีกมากมายหลายด้านนัก แต่จะหาคนที่มี character เป็นบารมีให้เคารพรักกันโดยทั่วไปโดยสนิทใจนั้นยากยิ่งจริงหรือไม่ ข้อ 3 บารมีคืออะไร หลายคนถามผมว่าในหลวงเรียนจบสูงนักหรือ ผมว่าเราคนไทยตอบได้ง่ายมากว่าคุณค่าชีวิตนั้นไม่น่าจะวัดจากเขารู้อะไร มีจำนวนความรู้ในสมองมากหรือไม่ แต่ต้องอยู่ที่ว่าคนผู้นั้นเขาได้สอนอะไรออกมาจากตัวตน จากความคิดความอ่านและการปฏิบัติจริงของตนเองบ้าง เขาได้สอนให้คนรู้จักคิดอ่านใฝ่รู้ รู้จักมานะอดทน รู้จักเมตตากรุณา รู้จักเสียสละ เพื่อโลกที่ดีกว่าหรือไม่ ตรงนี้ต่างหากคือคุณค่าของชีวิตมนุษย์ ที่ในหลวงของเราท่านทรงบำเพ็ญเพียรสั่งสมไว้ สอนได้กว่า 70 ปี จนจากและจบการสอนไปตามวาระแห่งสังขาร ท่านผู้ถามเห็นต่างจากผมไหม ข้อ 4 เพื่อนต่างชาติบางคนอาจจะบ่งชี้ว่าคุณค่าในชีวิตนั้นน่าจะอยู่ตรงที่มีคนรู้จักมาร่วมงานศพครบถ้วนพร้อมหน้าเพียงใด แล้วเลยถามว่าในงานพระบรมศพมีใครมาร่วมบ้าง ผมก็ขอตอบว่าคุณคิดผิดโดยสิ้นเชิง ความยิ่งใหญ่ในคุณค่าของชีวิตที่จากไปนั้น ไม่ได้อยู่ที่มีคนรู้จักมาร่วมอะไรกันพร้อมหน้าพร้อมตาหรือไม่ แต่อยู่ตรงที่มีคนที่ไม่รู้จักมาร่วมอะไรเพราะคุณงามความดีของท่านผู้จากไปหรือเปล่า 1 เดือนมานี้คุณเห็นอะไรบ้างที่พระบรมมหาราชวังและทุ่งพระเมรุบ้านเมืองคุณเมเห็นอย่างนี้บ้างไหม ข้อ 5 ท้ายที่สุดยังคงมีหลายท่านสรุปว่าทางเดินในชีวิตที่มีค่าที่ว่ากันมานี้น่าจะเป็นเรื่องของพรหมลิขิตหรือเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้คำตอบก็คือไม่ใช่เลยตลอดทางเดินในชีวิตของพระองค์ท่านคือการเลือกทั้งทิศและทางเลือกด้วยสติปัญญาด้วยคุณธรรมความอดทนเช่นพระมหาชนกพระองค์ทรงเป็นเช่นนักแล่นเรือใบรู้จักทั้งเป้าหมายที่มุ่งมั่นและทิศทางลมที่ผันผวนรู้จักทั้งกิเลสตัณหาที่รบกวนและเลือกปรับใบพาชีวิตเดินทางไปยังเป้าหมายที่ต้องการเพื่อประโยชน์ของบ้านเมืองให้จงได้ทั้งหมดนี้คือคุณธรรมชัดๆใจคอท่านผู้ไต่ถามจะไม่ยอมให้ใครผู้ใดมีคุณค่าด้วยตนเองบ้างเลยเชียวหรือจะให้ดาวทุกดวงบนท้องฟ้าเป็นดาวพระเคราะห์ไปหมดไม่มีดวงใดมีแสงในตนเองบ้างเลยหรืออย่างไรพวกเราคนเคารพรักในหลวงไม่ขอกะเกณฑ์บังคับให้ท่านต้องมาเคารพเหมือนเราพวกเราเพียงแต่ขอร้องไม่อยากให้ท่านเห็นการกราบไหว้หรือน้ำตาแห่งความรักอาลัยของเรานั้นไร้สาระน่าดูถูกพวกเราขอความเป็นธรรมกับพระองค์ท่านการที่ใครได้เป็นกษัตริย์ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นคนไม่มีอะไรดีเพราะได้ดีตามชะตาฟ้าลิขิตเท่านั้นเองพวกเราขอความคุ้มครองให้กับพระองค์ท่านไม่ใช่ถือว่าทรงเป็นบุคคลสาธารณะแล้วจะคิดจะวิจารณ์ใส่ร้ายอะไรไปตามความรู้สึกนึกคิดของตนเองก็ทำได้ฟรีๆตามชอบโดยอ้างหน้าด้านๆด้วยสีหน้าก้าวหน้าว่าเป็นเสรีภาพทางการเมืองพวกเราทั้งหลายรวมทั้งท่านผู้ถามในไม่ช้าก็ต้องจากโลกนี้ไปและต้องถูกถามเหมือนกันว่าชีวิตของเราได้ทิ้งคุณค่าอะไรไว้บ้างผมคิดว่าคุณค่าในชีวิตที่เกิดมาเป็นคนตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชได้ทรงบำเพ็ญให้เห็นเป็นที่ประจักษ์นั้นคือตัวอย่างอันมีค่าที่ชัดเจนที่สุดแล้วใช่หรือไม่ใช่